nureenwaveTV ลงคลิปทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสองครึ่งและวันอาทิตย์เวลาหกโมงเย็นฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ลองเล่นกันดูนะ พิมพ์คำว่าโฮลีปุ่มนี้เราจะกดไปที่หน้าจอ จะเป็นการสาดสีลงบนหน้าจอได้ ถ้าเกิดว่าอยากจะล้างหน้าจอก็คลิกไปที่ปุ่มน้ำไปเล่นกันดูนะจ๊ะ
เมื่อฉันไปเห็นคลิปนี้แล้วมันอดใจไม่ไหว ฉันก็เลยต้องลองนะคะมาดูกันนะคะ จะทำจริงหรือไม่ลองไปดูกัน ใช่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ยูทูบ
ใช่แรก
เขากลัวเกิน เขาบอกว่าให้พิมพ์ไปว่าหัวดีนะคะแบบนี้เลย แล้วเขาบอกให้จิ้มไม่ที่หน้าจอทำไมไม่ได้เลย อะไร ทำไมไม่ได้เลย ขอดูจริงไหมไม่ได้ไว้หรอ ลองดู มันต้องลองดูนะไม่ว่าได้หรือเปล่า เพื่อความแน่ใจก็ต้องลองพิมพ์บ้าง อะไร ไม่ใช่ไม่ได้ ฉันลองทำทุกวิธีทางแล้วจะออกยังไง เพราะว่าไม่มีที่จะสาว ให้คนก็มีหัวเหลือก็ก็
ไปตรงนี้
นี่ไงจะสาวนี่ไงได้แล้ว โอ้โห โอ้ยมันได้จริงเหรอสาวต้องไม่รอ โอเค เอาอะไรไปตัวก็โลดอยู่แล้ว เขาบอกว่าเราต้องการล้างหน้าจอให้คนที่มาตรงนี้
ทุกคน เฮ้ยนี่ไงมันล้างได้ทุกคนจริงๆแล้วมันมีเสียงด้วยนะ ทุกคนอาจจะได้ยินนะ โอเคก็ต้องไปลองกันดูแล้วสาวไป รีบไปลองกันได้แล้ว